เลยแล้วกันนะครับพยายามเก็บคำถามให้หมดนะครับ ของนาฏศรีสะเกษนะครับประเด็นนี้นะครับถามตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับว่ากรณีอบทนะครับกรณีกองช่างนะครับมีตำแหน่งข้าราชการนะครับเฉพาะในช่างโยธานะครับ1ตำแหน่งต้องกำหนดเพิ่มนะครับให้มีสายวิชาการ1อัตราโดยไม่ต้องมีการวิเคราะห์ค่างานใช่ไหมครับนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าอย่างที่ได้นำเรียนไปนะครับในการเสนอในรอบนี้นะครับที่จะกำหนดวิศวกรโยธาเข้าไปเลยเนี่ยผมบอกว่ายังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับโดยท่านจะกำหนดวิศวกรโยธาเพิ่มเข้าไปได้เนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อได้มีการประกาศโครงสร้างส่วนราชการใหม่ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยและก็มีการประกาศปรับปรุงแผนอัตรากำลัง3ปีผมน่าจะว่าใช้ว่าครั้งที่1ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนภายหลังจากนั้นแหละนะครับอบตไหนนะครับนะหรือเทศบาลใดก็แล้วแต่นะครับประสงค์ที่จะกำหนดนะครับตำแหน่งให้รองรับและสอดคล้องตามโครงสร้างนะครับที่ท่านบอกว่าจะกำหนดวิศวกรโยธาเข้าไปเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับสามารถขอความชอบไปที่กจังหวัดเพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งวิศวกรโยธาให้เป็นไปตามโครงสร้างนะครับของกองระดับต้นได้เลยนะครับโดยไม่ต้องวิเคราะห์ปริมาณงานอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องมีเอกสาร 1.5 นะครับโดยปกตินะครับในส่วนนี้นะครับก็สามารถดำเนินการได้นะครับแต่ต้องดำเนินการภายหลังจากประกาศตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประเด็นต่อมานะครับถามต่อนะครับอบต.สามัญนะครับกองคลังนะครับยังไม่มีฝ่ายนะครับสามารถกำหนดเพิ่มในครั้งนี้โดยไม่ต้องประเมินค่างานถูกต้องหรือไม่ครับตรงนี้นะครับเมื่อเช้าก็ชี้แจงไปแบบไวๆเหมือนกันนะครับว่ากรณีกองอื่นหรือส่วนราชการอื่นนะครับหากประสงค์ที่จะกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานเนี่ยนะครับได้นำเรียนไปแล้วว่ายังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ที่จะกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานให้เป็นไปตามโครงสร้างที่จะดำเนินการได้เนี่ยนะครับมีที่เดียวเท่านั้นก็คือสำนักงานสำนักปลัดนะครับทั้งของอบต.และเทศบาลที่อยู่ในประเภทสามัญนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับในการที่จะกำหนดเป็นฝ่ายหรือกลุ่มงานตรงจุดนี้ก็ไม่ใช่จะกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานอะไรก็ได้นะครับจะต้องเป็นชื่อฝ่ายหรือกลุ่มงานนะครับที่ท่านไม่มีนะครับที่เป็นกองหลักนะครับที่เป็นอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อเช้าที่บอกว่า ในอบต.เนี่ยนะครับอาจจะมีสำนักปลัดกองคลังกองช่างแล้วก็กองหน่วยตรวจสอบภายในที่เหลือนะครับกองหลักของอบต.เนี่ยนะครับก็จะเป็นกองยุทธศาสตร์งบประมาณนะครับ กองการเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรวมถึงนะครับกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกรณีอย่างนี้แหละครับหากท่านจะประสงค์กำหนดเป็นฝ่ายหรือกลุ่มงานที่อยู่ใน4กองนะครับที่นำเรียนตรงจุดนี้นะครับท่านสามารถกำหนดไว้ในสำนักปลัดได้เลยนะครับในรอบนี้เฉพาะสำนักปลัดแต่อย่าลืมนะครับถ้าเป็นอบต.ประเภทสามัญนะครับในการกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานในกองระดับต้น นะครับห้ามเกิน2ฝ่ายหรือ2กลุ่มงานนะครับแต่ถ้าเป็นเทศบาลกำหนดได้ตามความเหมาะสมนะครับนะนี่คือตรงจุดนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับขออีกสัก2คำถามนะครับก่อนที่จะให้ทางท่านสำนักต่อนะครับจะสลับกันนะครับตรงนี้จะเคลียร์ให้จบนะครับคำถามต่อมานะครับเป็นการคำถามน่าจะนครนายกนะครับในส่วนนี้ถามกรณีของอบจ.นะครับกำหนดตำแหน่งรองปลัดอบจ.เลข004นะครับรองรับเฉพาะรายเมื่อว่างให้ยุบกรณีนี้จะรับโอนสับเปลี่ยนรองปลัดนะครับเลข004กับรองปลัดอบจ.อื่นได้หรือไม่นะครับ2นะครับกรณีตำแหน่งรองเลข004เนี่ยนะครับหากในอนาคตเนี่ยนะครับ
เครื่องมาช้า ไอ้ข้างบนหนังสือเยอะมั้ย เยอะ เพราะวันนี้พวกผอมาอยู่นี่หมด
ครับขออนุญาตต่อนะครับในส่วนนี้นะครับเมื่อกี้เป็นขออนุญาตต่อในเรื่องของการโอนนะครับรองปลัดนะครับของอบจนะครับซึ่งไปกำหนดนะครับตำแหน่งรองรับเฉพาะรายนะครับนะในส่วนนี้นะครับว่ากรณีแบบนี้นะครับถ้าเลข003นะครับว่างแล้วเนี่ยนะครับนะเนื่องจาก003สอบรองสูงได้หรือปลัดสูงได้นะครับนะต้องทำอย่างไรนะครับถ้าโดยหลักก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็แจ้งในแนวทางปฏิบัติไปแล้วนะครับท่านจะต้องมีการโยกผมใช้ว่าย้ายแล้วกันเนาะนะครับย้ายจาก004เนี่ยนะครับไปนั่งเลข003นะครับเมื่อย้ายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเลขที่004เนี่ยนะครับจะต้องยุบตำแหน่งดังกล่าวนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราเป็นการกำหนดตำแหน่งรองรับเป็นการเฉพาะรายดังนั้นตำแหน่งที่มีการรองรับเฉพาะรายเนี่ยนะครับจะมีการโยกหรือสับเปลี่ยนกันไม่ได้นะครับในส่วนนี้ถ้าจะโอนหรือย้ายนะครับไปตำแหน่งรองปลัดระดับกลางที่อื่นนะครับจะต้องเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งรองรับเป็นการเฉพาะรายนะครับนะในส่วนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือของน่าจะเป็นของทางนครนายกนะครับสอบถามมานะครับประเด็นต่อมานะครับประเด็นต่อมานะครับถามนะครับเทศบาลนะครับสามัญนะครับจำนวนอัตราพนักงานเทศบาลในฝ่ายไม่เป็นไปตามโครงสร้างนี้ต้องกำหนดเพิ่มให้ครบใช่หรือไม่กรณีไม่มีปัญหาภาระจ่ายซึ่งตรงนี้ในแนวทางปฏิบัตินะครับก็แจ้งโดยชัดเจนนะครับกรณีนะครับนะตำแหน่งต่างๆนะครับที่อยู่ในฝ่ายเนี่ยนะครับไม่เป็นไปตามโครงสร้างส่วนราชการนะครับให้ท่านสามารถกำหนดเพิ่มให้เป็นไปตามโครงสร้างของระดับฝ่ายได้นั่นก็คือมีผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับฝ่ายหรือกลุ่มงานด้วยนะครับขอยังเรียนอย่างนี้นะครับอยู่2อัตรานะครับนั่นคือ1ใน2อัตราคือต้องเป็นตำแหน่งประเภทวิชาการแต่ได้นำเรียนไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้ท่านจะต้องไปดำเนินการนะครับภายหลังนะครับจากที่เคลียร์โครงสร้างตรงนี้เสร็จนะครับโดยไม่ต้องไปขอประเมินอะไรต่างๆใหม่นะครับคำถามต่อมานะครับคำถามต่อมานะครับที่ น่าจะเป็นของ ประจวบมั้งครับนะครับถามกรณีนะครับอบต.ประเภทสามัญนะครับอบต.ประเภทสามัญนะครับ ต้องการขอยุบกองส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งมีตำแหน่งผอ.กองว่างและร้องขอให้กกลางสรรหาโดยให้เหตุผลว่าต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลอบต.สามารถดำเนินการได้หรือไม่ซึ่งตรงนี้ทางด้านผอ.สำนักน่าจะนำเรียนไปแล้วนะครับตำแหน่งที่มีการรายงานให้กสธ.โทษทีนะครับถ้าเป็นตำแหน่งบริหารก็คือกกลางดำเนินการสรรหาให้แล้วเนี่ยนะครับท่านไม่สามารถที่จะยุบนะครับส่วนราชการตรงนี้ได้จะต้องรอการแต่งตั้งนะครับจากบัญชีของกกลางเท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับคำถามต่อมานะครับเป็นกรณีของจังหวัดราชบุรีนะครับถามว่าในการปรับโครงสร้างครั้งแรกนะครับของอบต.
ส่วนราชการสำนักปลัดสามารถเพิ่มฝ่ายและกลุ่มงานในสำนักปลัดโดยนะครับไม่ต้องดำเนินการตัวชี้วัดนะครับ2ไม่ต้องวิเคราะห์ค่างานนะครับทำได้หรือไม่นะครับเมื่อเพิ่มกลุ่มงานได้นะครับเพิ่มเฉพาะกรอบตำแหน่งชำนาญการพิเศษไม่ต้องใส่อัตราและค่าใช้จ่ายตามรางภาระจ่ายใช่หรือไม่ครับซึ่งตรงนี้นะครับน่าจะเคลียร์ไปแล้วพอสมควรนะครับว่าฝ่ายหรือกลุ่มงานเนี่ยนะครับทำได้เฉพาะในสำนักปลัดนะครับของอบต.และก็ของเทศบาลนะครับแต่จะต้องเป็นชื่อฝ่ายหรือกลุ่มงานอย่างที่ได้บอกไปแล้วแต่คราวนี้ประเด็นคำถามก็คือคำว่ากลุ่มงานเนี่ยนะครับขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมจากเมื่อเช้านะครับสำหรับกลุ่มงานเนี่ยนะครับสามารถกำหนดเพิ่มได้ไหมทำได้นะครับที่ลักษณะบอกไปเมื่อกี้กลุ่มงานเนี่ยสามารถเพิ่มได้เลยโดยการกำหนดตำแหน่งกลุ่มงานเข้าไปเนี่ยนะครับท่านยังไม่ต้องไปคิดภาระจ่ายด้านการบริหารงานบุคคลนะครับแต่ถ้ากำหนดกลุ่มงานอย่าลืมนะภายใต้การบังคับบัญชาของกลุ่มงานมี2อัตราหลักเช่นเดียวกับหัวหน้าฝ่ายนะครับและคราวนี้อาจจะเกิดคำถามต่อในอนาคตถ้าสมมติกำหนดเป็นกลุ่มงานแล้วนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับอยากจะเปลี่ยนจากกลุ่มงานเป็นหัวหน้าฝ่ายสามารถทำได้หรือไม่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากลักษณะของการประเมินเราครั้งแรกนะครับของหัวหน้ากลุ่มงานเนี่ยนะครับนะเราให้นำการประเมิน ของระดับฝ่ายมาใช้ดังนั้นในอนาคตถ้ากลุ่มงานว่างนะครับไม่มีคนครองแล้วมีคนที่เป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นะครับที่อยู่ในสายงานด้านนี้นะครับประสงค์ที่จะขอโอนนะครับมาดำรงตำแหน่งในอบต.เทศบาลหรืออบจ.ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานที่ว่างนี้นะครับเขาสามารถนะครับขอเปลี่ยนตำแหน่งนะครับจากหัวหน้ากลุ่มงานเป็นหัวหน้าฝ่ายได้ทันทีเลยโดยคำว่าได้ทันทีเลยตรงนี้ไม่ใช่จบเลยนะต้องได้รับความเห็นชอบจากกจังหวัดก่อนนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเลยโดยไม่ต้องไปประเมินตัวชี้วัดอะไรใหม่นะซึ่งถ้ากำหนดตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าอย่างไรท่านสามารถเปลี่ยนจากหัวหน้ากลุ่มงานที่ว่างเป็นหัวหน้าฝ่ายได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเมื่อไหร่กำหนดเป็นหัวหน้าฝ่ายท่านกำหนดเป็นหัวหน้าฝ่ายถามว่าเปลี่ยนเป็นหัวหน้ากลุ่มงานได้ไหมเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ในการเปลี่ยนได้ตรงนี้มันจะมีเงื่อนเวลามีเงื่อนเวลาอย่างไรถ้ากรณีกำหนดเป็นหัวหน้าฝ่ายถ้าว่างเป็นตำแหน่งว่างใหม่ที่ไม่เกิน60วันท่านสามารถเปลี่ยนจากนะครับหัวหน้าฝ่ายเป็นหัวหน้ากลุ่มงานได้แต่ถ้าครบ60วันนั่นคือการถูกล็อกแล้วล็อกอะไรล็อกตำแหน่งสายงานบริหารที่เป็นหัวหน้าฝ่ายตรงนี้นะครับและก็รายงานให้กับกกลางเพื่อดำเนินการสรรหาต่อไปนะครับในส่วนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการกำหนดกลุ่มงานเนี่ยนะครับมันจะมีการบริหารจัดการที่ง่ายกว่าในระดับหัวหน้าฝ่ายนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระบบการบริหารงานบุคคลของเรานะครับนะซึ่งก็คงจะมีการชี้แจงกันนะครับในเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ22ถึง24นี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับประเด็นคำถามต่อมานะครับนะในส่วนนี้นะครับนะประเด็นคำถามต่อมานะครับเป็นกรณีของน่าจะแม่ฮ่องสอน นะครับตรงนี้นะครับกรณีของแม่ฮ่องสอนถามเรื่องของการคัดเลือกการสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารนะครับเมื่อรายงานตำแหน่งว่างนะครับที่เกิน60วันให้กอบต.ไปแล้วกอบต.ยังสามารถดำเนินการสรรหาได้เองหรือไม่กอบต.จังหวัดนะครับยังสามารถดำเนินการสรรหาได้เองหรือไม่ตรงนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนถ้าตำแหน่งที่มีการรายงานให้กสธ.อธิบดีกกลางดำเนินการสรรหาให้แล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากเกิน60วันหรือไม่เกิน60วันก็แล้วแต่แต่ถ้านั้นมีการรายงานให้กกลางดำเนินการสรรหาแล้วจะไม่สามารถโอนรับโอนหรือคัดเลือกโอนหรือดำ ขออนุญาตต่อนะครับนะในส่วนนี้นะครับของทาง แม่ฮ่องสอนนะครับว่ากรณีที่รายงานมาที่กองกลางแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับท่านจะไม่สามารถที่จะดำเนินการสรรหาได้นะครับเองนะครับยกเว้นเนื่องจากในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการปลดล็อกนะครับท่านก็สามารถเมื่อรายงานมาแล้วตำแหน่งนั้นถ้าสมมตินะครับเป็นตำแหน่งที่ไม่มีการขึ้นบัญชีไว้และเรามีการแจ้งไปนะครับท่านก็ไปเข้าเงื่อนไขของการปลดล็อกเอานะครับในการสรรหานะครับในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าโดยหลักนะครับปกติรายงานแล้วท่านไม่สามารถที่จะโอนหรือดำเนินการอะไรได้เองแล้วนะครับในส่วนนี้ต่อมานะครับกรณีต่อมาของแม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันนะครับกรณีปรับโครงสร้างครั้งแรกนะครับตามประกาศกถามนะครับ1กองช่างเดิมมีอัตราผอ.กองนายช่างโยธาเจ้าพนักงานธุรการขาดสายวิชาการนะครับจะเพิ่มวิศวกรไปในการปรับปรุงครั้งนี้ได้หรือไม่โดยไม่ต้องประเมินตัวชี้วัดขอบคุณครับดังนั้นอย่างนี้นำเรียนไปแล้วนะครับดำเนินการได้แต่ต้องดำเนินการภายหลังนะประกาศโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วท่านก็ไปเสนอตำแหน่งวิศวกรโยธามานะครับนะภายหลังจากที่ประกาศโครงสร้างและปรับแผนอัตรากำลัง3ปีไปนะครับนะในส่วนนี้นะครับตัวต่อมาผมขออนุญาตปัตตานีแล้วกันนะครับนะของปัตตานีต่อนะครับแบบไวเลยนะครับกรณีของจังหวัดปัตตานีนะครับกรณีอบจ.นะครับปรับโครงสร้างแล้วถ้าจะรับโอนตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนะครับในกองการเจ้าหน้าที่ต้องมีประสบการณ์งานบุคคล4ปีใช่ไหมครับนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในใบขวางนะครับแจ้งไว้โดยชัดเจนแล้วนะครับว่ากรณีตั้งแต่ระดับหัวหน้าฝ่ายยันผอ.กองนะครับในส่วนนี้ถ้าท่านจะหาคนมาดำรงตำแหน่งถ้าโดยปกติก่อนนะครับจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ประสบการณ์และปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลมาแล้วไม่น้อยกว่า4ปีเพราะฉะนั้นหัวหน้าฝ่ายที่ท่านกำหนดขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านก็จะต้องนะครับรับโอนเฉพาะคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลตรงนี้นะครับด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือกรณีของหัวหน้าฝ่ายนะครับผมขอเคลียร์ของประเด็นนี้ให้จบนะครับมีอยู่5ประเด็นนะครับกรณีที่2นะครับกรณีเทศบาลนะครับในขณะนี้ไม่มีนายกจะสามารถดำเนินการย้ายตำแหน่งบริหารภายในได้หรือไม่ถ้าเป็นกรณีนะครับที่ยังไม่ได้มีการเสนอนะครับหรือแจ้งความประสงค์ตั้งแต่ก่อนที่ท่านนายกเนี่ยครับให้ความเห็นชอบไว้ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนะครับเลือกตั้งเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการย้าย การโอนการคัดเลือกเพื่อรับโอนเนี่ยนะครับคนมาดำรงตำแหน่งในเทศบาลเนี่ยนะครับต้องชะลอไว้ก่อนนะครับจนกว่าจะมีนายกเทศมนตรีนะครับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับนี่คือข้อนี้แล้วกันนะครับข้อต่อมานะครับกรณีอบต.
นะครับที่มีคนครองตำแหน่งปลัดต้นได้ว่างลงนะครับเนื่องจากสอบบริหารได้ที่อื่นตำแหน่งดังกล่าวนะครับทางจังหวัดก็ได้มีการปรับเป็นระดับกลางเรียบร้อยแล้วนะครับอบต.ก็รายงานให้กกลางสรรหาแล้วและกรณีกกลางมีการขยายเวลานะครับโอนรับโอนปลดล็อกนะครับจนถึงวันที่29 เมษายน 64กรณีนี้สามารถจะรับโอนตำแหน่งดังกล่าวได้หรือไม่โอเคครับเอาง่ายๆเป็นเริ่มเป็นปลัดต้นแล้วปลัดต้นไปสอบเป็นปลัดกลางได้ ครับ ลองดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวท่านสนัก จะว่าก่อนไหม
จบเลยผมจะปิดจบเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้จบก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตชี้แจงนะครับว่า เอาง่ายๆนะครับถ้าท่านรายงานตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เงื่อนไขของการปลดล็อกนะครับนะแล้วก็ไปเช็คว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่มีการขึ้นบัญชีท่านก็ไปสามารถโอนนะครับนะปลัดอบตที่เป็นระดับกลางนะครับจากอบตอื่นนะครับในจังหวัดท่านหรือจังหวัดอื่นมาได้นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวทางท่านสำนักว่าต่อแล้วกันนะครับนะในส่วนนี้นะครับก็สัญญาเราเริ่มหมดแล้ว
ครับต้องขอขอบคุณนะทางท่านผู้แทนปลัดองค์กรท้องถิ่นนะครับในกจังหวัดแล้วก็ท่านเลขาท่านผู้ช่วยเลขาและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับต้องขออภัยนะในช่วงเย็นๆเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ผู้ช่วยเลขาขอขอบคุณนะครับท่านผู้แทนปลัดในกจังหวัดนะครับที่อยู่รับฟังตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้เลยเวลาเลิกงานมานานพอสมควรแล้วนะครับไว้โอกาสหน้าเดือนหน้าพบกันอีกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ